อย่าไปว่าให้หลวงพ่อฤาษี ไปทั่วนะครับท่านเป็นพระอรหันต์นะครับอาจารย์กูไปว่าหลวงพ่อฤาษีตอนไหน กูเคยเอ่ยถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรอ กูแทบจะไม่เคยเอ่ยถึงท่านเลยด้วยซ้ำกูไปเอามาจากไหนว่ากูด่าท่าน ไปเอามาจากไหน ใครด่ากูด่าตอนไหนอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะ กูไม่เคยด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มึงไปเอามาจากไหน กูมีแต่เคารพนบนอบต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มึงไปเอามาจากไหนกันว่ากูไปด่าหลวงพ่อฤาษี กูเนี่ยมีความเคารพนบนอบต่อหลวงพ่อฤาษีอย่างยิ่ง ตลอด3 ปีเต็มกูเดินทางไปทุกวันไม่มีขาด ไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อฤาษีที่วัดท่าสุงตลอด3 ปีเต็มไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว กรุงเทพไปอุทัยธานี จะมีขาดก็แค่ขาดวัดท่าสุงแต่ไม่ขาดบ้านสายลม กูถวายสังฆทานทุกเดือนประจำเดือนทุกเดือน กูปล่อยปลาทุกเดือนประจำเดือนทุกเดือน ตามที่หลวงพ่อท่านเมตตาสั่งสอน กูไม่เคยไปด่าว่าท่านไปด่าท่านตอนไหนมึงอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้ พวกมึงเนี่ยมันสันดานชั่วจะยัดเยียดให้กูเลวทรามต่ำช้าให้ได้ กูไม่เคยด่าพระก็จะให้กูด่าพระให้ได้ มันเป็นโรคอะไรกันนะฮะ พวกมึงมันสันดานอะไรกันเนี่ยฮะพยายามจะล้มกูลงให้ได้เลยใช่ไหม พยายามกูจะสอยกูลงให้ได้เลยใช่ไหม มันเป็นปัญญาอ่อนอะไรกัน โรคประสาทจริงๆไอ้สันดานพวกนี้เนี่ยเลวชั่วนี่ไม่เคยจะคิดพิจารณาอะไรเลย เขาเอาเรื่องที่อาจารย์บอกว่าสร้างพระสี่ศอกปิดอบายภูมิไม่ได้ไปโยงกับหลวงพ่อฤาษีกูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษีเลย อีคนที่พูดนี่ก็ปัญญาอ่อน กูไปพูดเอ่ยชื่อหลวงพ่อฤาษีตอนไหน กูไม่เคยเอ่ยเรื่องพระสี่ศอกกูเคยพูดไหมกูเคยพูด ตอนนั้นมันมีคนมาเถียงมันมีคนสอนเยอะมากเรื่องพระสี่ศอก แล้วบอกว่าไม่ต้องไปอบายไม่ต้องไปนรกแต่กูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษี กูพูดถึงอีคนที่พูด หลวงพ่อฤาษีท่านพูดท่านอธิบายขยายความต่อไปอีกมากมาย แต่มันมีคนยกตัวอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเอามาพูดว่าสามารถปิดอบายได้เลยหลวงพ่อท่านไม่เคยพูดแบบนี้ แต่พวกมึงน่ะตัดคำพูดท่านออกมาพูด แล้วก็มากล่าวหา พวกมึงนะฟังหลวงพ่อไม่ได้สับจับไปกระเดียด ท่านพูดตอนไหนว่าสร้างหน้าตักสี่ศอกปิดอบายภูมิได้ใครสอน ไหนหลวงพ่อฤาษีสอนพูดตอนไหนไปหามาสิ มึงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษียังไม่เข้าใจคำสอนท่านด้วยชาวว่าท่านต้องการสื่อสารอะไร โง่แต่อวดฉลาด พยายามจะให้กูไปด่าทอต่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูไปด่าท่านตอนไหนกูมีเจตนาในการด่าเหรอ กูด่าอีคนที่เอาออกมาสอนต่อจากหลวงพ่อต่างหากมันสอนมั่วมันสอนผิด มันแอบอ้างชื่อหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อให้สร้างหน้าตักสี่ศอกแล้วจะปิดอบายไม่ต้องไปนรกเพราะหลวงพ่อสอนอย่างนี้เหรอ ไหนใครมั่นใจว่าหลวงพ่อสอนไปเอามา หลวงพ่อท่านสอนสร้างหน้าตักสี่ศอกเป็นความเห็นของท่านในการสอนเป็นกุศโลบายของท่านในการสอน ให้คนรู้จักมีพุทธานุสติ แล้วท่านบอกว่าปิดอบายปิดอบายในขณะไหนปิดอบายในขณะนั้นเพราะอะไรใจมึงขณะนั้นเป็นกุศล ก็ในขณะที่มึงกำลังระลึกนึกถึงพระพุทธรูปมึงนึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อมึงนึกถึงพระพุทธเจ้ามึงจึงน้อมใจไปเพื่อกุศล เมื่อมึงน้อมใจเพื่อกุศลมึงย่อมปิดอบายในขณะชั่วขณะหนึ่ง แต่เมื่อมึงกลับมาคิดอกุศลมึงก็ไปนรกเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอน แต่มึงดันเอามาแอบอ้างกันว่าการสร้างพระหน้าตักสี่ศอกแล้วปิดอบายเลย ไม่ต้องตกนรกตลอดชีวิต เนี่ยมึงกล่าวตู่คำครูบาอาจารย์ด้วยคำไม่จริงแล้วเอาคำเหล่านี้มาใส่ร้ายป้ายสีกู ว่ากูด่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทั้งที่กูมีความเคารพนบนอบต่อหลวงพ่ออย่างยิ่ง พวกมึงน่ะมันชั่ว มึงดูสันดานคนในสังคมทุกวันนี้กล้าใส่ร้ายป้ายสีคำไม่จริงต่อคน แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าว่าชั่วได้ยังไง มึงเอาคำครูบาอาจารย์ไปตีความผิดผิดพลาดพลาด นี่แหละเรียกว่าชั่ว มันชั่วสิ้นดี ใส่ร้ายป้ายสีกูถึงขั้นเอาคำครูบาอาจารย์มาแต่งใหม่ แล้วมากล่าวตู่เพื่อจะโจมตีกูโอ้โหสุดยอดคนจริงๆคนที่ไปนรกคือพวกมึงไม่ใช่กู มึงนั่นแหละนรก แอบอ้างคำครูบาอาจารย์มาตีกูให้จม อย่าชนะกูบอกก่อนนะ อย่าทีเดียวเชียวนรกนะเกาะกระบาลพวกมึงยังไม่รู้ตัวแอบอ้างคำสอนครูบาอาจารย์ เอามาใส่ร้ายป้ายสีคน มันใช้ได้เหรอ ทุเรศจริงๆเลยพวกนี้นี่นะ มันชั่วสิ้นดี